สยบฟ้าพิชิตปฐพี เล่มที่ 14 บทที่ 10 บทลงโทษของจอมปราชญ์ หลังหายจากตะลึงหนิงชุยก็ถอนใจกล่าวว่า เจ้าเป็นผีสางหรืออย่างไรไฉนข้าไปที่ใดเจ้าก็ตามไปที่นั่น ต่อให้ข้าวิ่งเร็วกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์ มันเพิ่งจะพูดจบลูกสุนัขขนขาวฟู่ก็กระโดดผลุงออกมาขวางหน้าพร้อมกับแยกเขี้ยวที่เพิ่งงอกแต่แหลมคมขู่คำรามใส่อย่างดุร้าย ทว่าคงเป็นเพราะความทรงจำที่ถูกหนิงเฉวียกลั่นแกล้งทรมานในทุ่งร้างลึกซึ้งเกินไปจึงได้แต่ขู่ไม่กล้าเข้ามาใกล้อีกแม้แต่ก้าวเดียว เจ้าวิ่งได้เร็วจนข้าเกือบเข้าใจว่าเจ้าคือคนของนิกายหมิงเราเสียอีก ถังเสี่ยวถางเอ่ยขึ้นก่อนคุยโอเสียงดัง แต่ต่อให้เจ้าวิ่งเร็วเท่าใดก็ไม่มีทางเร็วไปกว่าข้า หนิงเฉวียถามอย่างอับจนหนทาง เอาเถอะท่านย่าน้อยท่านตามข้ามาทำไม ถังเสี่ยวถางตอบ พี่ชายให้ข้ามาสถานศึกษาเพื่อคารวะจอมปราชญ์เป็นอาจารย์ หนิงเฉวียยืนงงไปครึ่งค่อนวันก่อนโพล่งด่าออกมาว่า พวกเจ้าสองคนพี่น้องนี่เสียสติไปแล้วจริงๆถึงกับคิดจะกราบคารวะจอมปราชญ์เป็นอาจารย์ หรือพวกเจ้าไม่รู้ว่าอาจารย์ข้าคือผู้นำของฝ่ายเที่ยงธรรมในเขตจงหยวน ช่างเถอะแม้ท่านผู้เฒ่าจะไม่ค่อยออกหน้าแต่อย่างน้อยก็นับว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนทั้งปฐพีหากท่านผู้เฒ่าเห็นคนจากพรรคมารอย่างเจ้าต่อให้ไม่ถึงกับเสกสายฟ้าผ่าเปรี้ยงลงบนร่างน้อยๆของเจ้า แต่ก็ไม่มีทางรับไว้เป็นศิษย์แน่ ถังเสี่ยวถางถามด้วยสีหน้างุนงง พี่ชายข้าบอกว่าสถานศึกษาสอนคนทุกประเภทโดยไม่มีทางแบ่งแยกนี่นา หนิงเฉวียกล่าวว่า ไม่ว่าอย่างไรข้าขอเตือนให้เจ้าเลิกล้มความคิดซะ ข้าไม่อาจพาเจ้าเข้าไปด้วยได้อีกอย่างตอนนี้ข้าเป็นศิษย์น้องเล็กที่ได้รับความรักความเอ็นดูเป็นที่สุด เรื่องอะไรจะให้เจ้าเข้ามาแทนที่ พูดจบก็ผละจากมาทันทีแล้วเดินไปตามทางเดินหินที่ทอดตัวลาดสูงขึ้น ไปบนเนินหญ้าข้างสถานศึกษาทว่าไม่ว่ามันจะเร่งฝีเท้าสักเพียงใด ถังเสี่ยวถางก็ลูกสุนัขสีขาวตัวนั้นก็ยังคงไล่ตามมันทันอยู่ดี ถังเสี่ยวถางกล่าวสบยองมาจากด้านหลัง หากจอมปราชญ์รู้ว่าเจ้าเป็นคนไร้ยางอายถึงเพียงนี้คงจะไม่ชอบใจแน่ไม่แน่ว่าอาจจะถึงขั้นขับไล่เจ้าออกจากสำนักก็ได้หากเป็นเช่นนั้นตำแหน่งศิษย์น้องเล็กก็ต้องตกเป็นของข้าอยู่ดี หนิงเฉวียคิดในใจชีวิตนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรมันก็ทำมาหมดแล้ว กระทั่งเรื่องพูดจาสอพอทำตัวประจบประแจง หากบอกว่ามันเป็นที่สองย่อมไม่มีผู้ใดกล้าเป็นที่หนึ่ง แม่ทัพหลายคนในเมืองเวยซือฝูเหยียนเซอร์ต้าซือ ยังมีศิษย์พี่ใหญ่อีกทุกคนล้วนมิใช่ถูกมันเอาอกเอาใจจนต้องยิ้มไม่หุบหรอกหรือ แล้วอย่างนี้จอมปราชญ์จะหนีรอดเงื้อมือมันได้อย่างไร พวกเรายังจะได้พบกันอีกไหมข้าขอพรต่อพระมานานหลายพันปี ทันใดนั้นเสียงคนร้องเพลงก็ดังขึ้นมาจากทางด้านหลัง น้ำเสียงไม่ได้ไพเราะรื่นหูทั้งยังมีกลิ่นอายของความเฒ่าชราแฝงอยู่ แม้จะไม่แหบเครือก็ตามที และเนื่องจากเป็นการร้องที่ไม่มีจังหวะสูงต่ำ จึงดูเหมือนเป็นการพูดธรรมดาธรรมดาฟังแล้วให้ความรู้สึกตลกขบขันเป็นอย่างยิ่ง ทว่าหนิงเฉวียขำไม่ออกเพลงนี้นอกจากมันแล้วเป็นไปไม่ได้ ที่คนอื่นจะรู้จักมันหันขวับไปมองทันที แล้วก็เห็นชายชรารูปร่างสูงใหญ่ในชุดหนังจิ้งจอกสีเข้มคนหนึ่ง กำลังเดินขึ้นเนินมา ในมือถือกล่องใส่อาหารทำด้วยไม้ทาน้ำมันจนขึ้นเงา นี่ไม่ใช่ตาเฒ่าจอมโฉดที่มันพบบนระเบียงเหลาสุราส่งเฮ่อแล้วจะเป็นใคร วูบแรกที่นึกออกศีรษะมันก็ปวดแปลบขึ้นมาทันที ยิ่งพอนึกถึงกระบองซ่านที่อีกฝ่ายใช้เป็นอาวุธลอบทำร้ายมัน รอยยิ้มเย็นชาก็ผุดขึ้นที่มุมปาก เตรียมขยับเท้าจะเข้าไปขวางทางทุบท้องให้สะใจสักครา มันจะใช้หลักการกระบองฟาดมาหมัดสวนคืนไป หนิงเฉวียรู้ดีว่าแม้คืนนั้นมันจะเมาแต่ก็ยังพอมีสติสัมปชัญญะ และสัญชาตญาณในการต่อสู้เหลืออยู่ การที่มันถูกฟาดสลบอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวแสดงว่าชายชราผู้นี้จะต้องไม่ใช่ คหบดีธรรมดาธรรมดาแน่ จำต้องระมัดระวังรอบคอบเอาไว้ก่อนจึงรอบโคจรลมปราณสุดไพศาล ในร่างก่อนกำสองมือเข้าเป็นหมัดเตรียมลงมือจู่โจม แต่ชั่วขณะนั้นเองหางตามันทันเหลือบไปเห็นเจ้าสุนัขสีขาว รีบวิ่งเข้าหลบด้านหลังถังเสี่ยวถัง ก่อนนอนหมอบ รูคลางหงิงหงิงด้วยความกลัว จึงค่อยฉุกใจคิด เจ้าลูกสุนัขตัวนี้ไม่ใช่สุนัขจรจัดธรรมดาแต่มีชาติกำเนิดเป็นหมาป่าหิมะในทุ่งร้าง ต่อให้เกรงกลัวตนสักเพียงใดก็ไม่เคยแสดงท่าทีศิโรราบเช่นนี้มาก่อน หรือเป็นเพราะชายชราผู้นี้ทำให้มันกลัว หลังผ่านประสบการณ์เข่นฆ่ามานานปี สัญชาตญาณต่อภัยคุกคามและสิ่งที่อยู่นอกเหนือความคาดหมายของหนิงเฉวีย ถูกฝึกจนอยู่ในระดับแนวหน้า ยามนี้แค่เห็นรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆก็เสมือนมีสะเก็ดไฟ ตกใส่กองฟางลุกไหม้เป็นเปลวเพลิงส่องปัญญาให้แก่มัน ทำให้มันนึกถึงความเป็นไปได้เรื่องหนึ่ง ที่นี่คือสถานศึกษา ชายชราในชุดหนังจิ้งจอกรูปร่างสูงใหญ่ยิ่ง พอคิดถึงความเป็นไปได้นี้หัวใจหนิงเฉวียก็เย็นเฉียบไปทั้งดวง จากนั้นร่างก็สะท้านอย่างรุนแรงคล้ายถูกสายฟ้าฟาด แต่แล้วในช่วงเวลาคับขันหวาดเสียวมันก็ได้แสดงออกถึงความสามารถ ในการควบคุมอารมณ์และร่างกายของตัวเองชนิดที่เรียกได้ว่าแทบไร้ที่ติ ขณะมองชายชราก้าวขึ้นเนินมาใบหน้ามันไม่ได้แสดงอาการตื่นตระหนก รอยยิ้มเย็นชาที่มุมปากพลันเปลี่ยนเป็นอบอุ่นเฉิดฉาย ราวกับแสงตะวันและบุปผาแย้มกลีบ ลมปราณสุดไพศาลในร่างมลายหายไปอย่างเงียบเชียบราวกับหิมะในฤดูวสันต์ สองมือที่กำเป็นหมัดเปลี่ยนเป็นประสานเข้าหากันตรงกลางอก ก่อนน้อมตัวลงคารวะจนแทบติดพื้นกล่าวด้วยเสียงสุภาพอ่อนโยน คิดไม่ถึงว่าจะได้พบหน้าท่านผู้เฒ่าอีก จอมปราชญ์ถือกล่องอาหารเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้ามันก่อนมองอย่างสนใจแต่ไม่เอื้อนเอ่ยอะไรออกมาหนิงเสวียสบตาที่จ้องมองมาอย่างสงบนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสีหน้าหรือท่าทางล้วนไม่แสดงออกถึงพิรุธ ทว่ามีเพียงมันเท่านั้นที่รู้ว่าการที่ตอนนี้มันยังไม่เข่าอ่อนทรุดฮวบลง นั่นเป็นเพราะมันกำลังใช้จิตตานุภาพอันแข็งแกร่งของตัวเองฝืนต้านเอาไว้ เหงื่อเม็ดเป้หลายสิบเม็ดไหลซึมออกจากแผ่นหลัง ทำให้เสื้อด้านหลังของมันเปียกชื้นไปหมดเพราะต้องฝืน ต้านการตอบสนองทางร่างกายอันสืบเนื่องมาจากความกลัว แม้สีหน้าของมันจะดูเป็นปกติ รอยยิ้มจะดูอบอุ่นจริงใจเต็มไปด้วยความถ่อมเนื้อถ่อมตัว แต่ในความเป็นจริงมันต้องสิ้นเปลืองพลังไปถึง12ส่วน จนฝ่าเท้าและน่องปวดเกร็งจนแทบจะเป็นตะคริว จู่ๆจอมปราชญ์ก็เอ่ยขึ้น เป็นแค่คนแก่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีตองขนาดนี้หรอกหนิงเฉวียกล่าวค้านด้วยรอยยิ้ม ผู้ใดจะกล้ายึดถือเอาท่านผู้เฒ่าเป็นคนแก่ธรรมดาธรรมดาเล่า จอมปราชญ์โน้มหน้าเข้ามามองมันใกล้ๆจนมันรู้สึกขนหัวลุกก่อนยิ้มน้อยๆกล่าวว่า แต่เมื่อคืนมีคนบอกว่าข้าคือคนแก่ที่น่าสงสารหนิงเฉวียเหงื่อหยดติ๋งแต่ยังคงดิ้นรนเป็นครั้งสุดท้ายฝืนยิ้มกล่าวว่า วาจาเหลวไหลในค่ำคืนอันเมามายบุคคลระดับท่านผู้เฒ่ามีหรือจะเอาคำพูดของเด็กเมื่อวานซืนมาใส่ใจ จอมปราชญ์กล่าวพลางทอดถอนใจ ก็เห็นว่าตัวเองชราใกล้สิ้นอายุขัยเลยตัดสินใจรับศิษย์เป็นคนสุดท้ายคิดไม่ถึงตัวเองยังไม่ทันทาโลกก็กลับกลายมาเป็นอาจารย์ผีตายซากของมันไปแล้วเฮ้ออย่าให้ข้าต้องหาเรื่องใส่ตัวเช่นนี้หนิงเสวี่ยร้องย่ำแย่อยู่ในใจแต่ภายนอกยังคงตีสีหน้าเหลือหลาคล้ายไม่รับรู้เรื่องราว เห็นเช่นนั้นจอมปราชญ์ก็หัวเราะกล่าวว่าฝีมือแสร้งทำเป็นโง่ของเจ้าข้ายกให้เป็นอันดับหนึ่งในปฐพีเพียงแต่ตอนนี้หลังเสื้อเจ้าเปียกไปหมด เท้าก็เกรงจนแทบบดหินใต้ฝ่าเท้าให้แหลกละเอียดยังจะทนเสแสร้งต่อไปทำไมอีกเล่า พอถูกเปิดโปงหนิงเสวี่ยก็ร้องโอ๊ยคำหนึ่งแล้วทิ้งตัวลงนั่งนวดน่อง กับฝ่าเท้าที่เป็นตะคริวมือเป็นระวิงไม่เก็บงำอาการอีกต่อไป จอมปราชญ์มองมันอย่างสมเพชก่อนถอนใจใส่หน้าแล้วเดินขึ้นเนินต่อ เสียงถอนใจนั้นเบายิ่งแต่สำหรับหนิงเสวี่ยกลับดังลั่นดุจฟ้าคำรม มันร่ำร้องในใจจอมปราชญ์ใช่ผิดหวังในตัวมันหรือไม่เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วมันสมควรทำอย่างไรดี ชีวิตนี้มันพยายามฟันฝ่าอุปสรรคและความยากลำบากมานับไม่ถ้วน กระทั่งความตายก็ไม่ทราบว่าโฉบเข้าไปใกล้กี่ครั้งแล้วเพื่อให้ได้เข้าเรียนในชั้นสองของสถานศึกษา และการที่มันสามารถมีชีวิตเช่นทุกวันนี้ได้ทั้งหมดก็ล้วนแล้วแต่มาจากอาจารย์ที่เพิ่งจะได้พบหน้ากันคนนี้ แล้วจะให้มันยืนตาปริบๆปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นฟองอากาศไปได้อย่างไรหนิงเสวี่ยกระโดดผุงราวถูกแมลงกัดเข้าที่ก้นวิ่งกระเพกกระเพกไปหาจอมปราชญ์ ยื่นมือไปหมายจะช่วยถือกล่องอาหารให้ จอมปราชญ์ไม่ได้ยื่นส่งให้มันแต่กลับมองถังเสี่ยวถางที่ยืนมองเหตุการณ์อยู่กลางกอหญ้าแล้วกวักมือเรียกจากนั้นส่งกล่องข้าวในมือให้นางช่วยถือ ถังเสี่ยวถางพอหายจากตะลึงก็ยิ้มผากปลายตามองหนิงเสวี่ยอย่างผู้ชนะ ก่อนพาลูกหมาป่าหิมะเดินตามจอมปราชญ์ขึ้นเนินเขาไปอย่างเบิกบานหนิงเสวี่ยมองตามแผ่นหลังสูงใหญ่ไปอย่างหมดอาลัยตายอยาก ตลอดเวลามันย่ามใจว่าตัวเองคือศิษย์คนเล็กสุดอาศัยความหน้าหนากับความช่างประจบ จะต้องทำให้จอมปราชญ์หัวเราะอย่างเบิกบานได้อย่างแน่นอน วันหน้าจะต้องได้รับความรักความเอ็นดูอย่างถึงที่สุด ผู้ใดจะคาดคิด ผ่านเหตุการณ์บนระเบียงเหลาสุราส่งเฮ่อไปแค่คืนเดียวความฝันทั้งหมดของมันก็มีอันต้องพังทลายชายชราที่ถูกมันเหน็บแนม หัวเราะเยาะเล่นอยู่ครึ่งคืนคนนั้นถึงกับเป็นอาจารย์ของมัน แค่นี้ยังไม่พอดูจากสถานการณ์ตรงหน้าเกรงว่าจอมปราชญ์คงจะรับถังเสี่ยวถังเข้าชั้นสองจริงๆนี่ไม่เท่ากับว่ามันต้องสูญเสียแม้แต่ฐานะศิษย์น้องเล็กที่บรรดาศิษย์พี่ทุกคน ต้องให้การปกป้องคุ้มครองอย่างเต็มที่ไปด้วยดอกหรือ ก็เดินออกจากกลุ่มหมอกก็มาถึงที่ราบบนหน้าผาจอมปราชญ์ไม่ทราบว่าเดินหายไปไหนแล้วเหลือเพียงถังเสี่ยวถังที่กำลังยืนอยู่ใต้ต้นอินเซ่ง ชื่นชมทิวทัศน์อันงดงามอย่างตื่นตาตื่นใจหนิงเสวียเดินไปหยุดยืนอยู่ข้างนางลูกหมาป่าหิมะคงเป็นเพราะเกิดในดินแดงทางเหนือของทุ่งร้าง ไม่เคยได้เห็นทุ่งหญ้าเขียวขจีนุ่มเท้าด่างพรมขนสัตว์มาก่อน จึงตื่นเต้นคึกคักเป็นการใหญ่วิ่งตะลุยเข้าไปในทุ่งหญ้าใต้เนินเขา ยิ่งวิ่งยิ่งเร็วจนแทบกลายเป็นสายฟ้าสีขาวหนึ่งเส้นหนึ่ง ทว่าพริบตานั้นผ่านมีสายฟ้าสีดำเส้นหนึ่งโผล่มาจาก ป่าข้างทางโผนทะยานผ่านหน้าลูกสุนัขไปดาวเมฆสีดำก้อนมหึมา สายฟ้าสีดำที่ว่าก็คือเจ้าดำลูกหมาป่าหิมะถูกอานุภาพของเจ้าดำข่มจนยืนเซ่อ ไม่ว่าจะเป็นท่อนขาที่แข็งแรงดุจท่อนสูง เกือกเท้าที่ใหญ่กว่าหน้ามันหรือเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นดังเสียงกลอง ของพื้นใต้ฝ่าเท้าล้วนทำให้มันกลัวจนต้องขดตัวเป็นก้อนกลม มิกล้าขยับไหวติ่งหนิงเฉวียแค่นหัวเราะเสียงเย็นชากำลังจะพูดข่มถังเสี่ยวถังเพื่อเอาคืน เพียงแต่วันนี้ไม่ใช่วันของมันเอาเสียจริงๆเพราะอึดใจต่อมา มุมปากที่ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มก็ต้องเปลี่ยนเป็นเม้มแน่นด้วยความอับอายขายหน้า นั่นเพราะเจ้าดำที่ดูเหมือนกำลังสำแดงอานุภาพอันน่าตื่นตระหนก อันที่จริงกลับเป็นทหารที่กำลังหนีทัพ ด้านหลังของมันปรากฏห่านขาวตัวหนึ่งวิ่งกางปีกถลาร่อนลม ตามมาติดๆแม้จะคดเคี้ยวไม่ตรงทางดูน่าตลกขบขันแต่กลับรวดเร็วว่องไวยิ่ง คอของมันยังเชิดสูงคล้ายหมวกโบราณ บนศีรษะของเจ้านายมันบ่งบอกถึงความทะนงถือดีอย่างถึงที่สุด พอเหลียวเห็นห่านขาวยังไล่ตามมาไม่เลิก เจ้าดำก็ส่งเสียงร้องอย่างเสียขวัญสี่เท้าตะกุยดุจจะเหินบิน กลายเป็นอสนีบาตแลบแบบเข้าไปในทุ่งหญ้าทางนี้อย่างหัวซุกหัวซุนนั้นดูน่าสมเพชเป็นที่สุด การได้เห็นเจ้าดำวิ่งเตลิดจนหมดความสง่างามทำให้หนิงเฉวียเข้าใจถึงความจริงข้อหนึ่ง นั่นคือน้องเล็กที่เข้าสู่สำนักหลังสุด แม้มีความเป็นไปได้สูงที่จะได้รับความรักความเอาอกเอาใจจากทุกคน แต่หากพูดถึงลำดับอาวุโสแล้ว แทบจะเรียกได้ว่า ต่ำเตี้ยติดดิน เพราะอย่างไม่รู้ว่าจอมปราชญ์มีความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวมันอย่างไร ใจมันจึงไม่สงบมีความรู้สึกดังมดที่ไต่อยู่ในกระทะร้อนอยู่เป็นทุนเดิม พอเห็นภาพตรงหน้าโทสะจึงพวยพุ่งขึ้นทันที ตวาดเสียงด่างอย่างเดือดดาล ห่านตัวนี้เป็นของผู้ใดกันไฉนจึงไม่รู้เรื่องรู้ราวกล้ามาข่มเหงรังแกเจ้าดำของข้า เสนเซิงน้อยนี่คือห่านเลี้ยงของเจ้านายข้าเองน้ำเสียงใสๆแฝงความกังวล และขลาดอายดังขึ้นจากในกอหญ้าเด็กรับใช้ตัวน้อยของศิษย์พี่รองวิ่งออกมาหนิงเฉวียมีหรือจะไม่รู้ว่าห่านขาวคือสัตว์เลี้ยงของศิษย์พี่รอง แต่มันกำลังอารมณ์บูดอีกทั้งเห็นศิษย์พี่รองไม่ได้อยู่แถวนี้จึงหาที่ลงเพื่อระบายโทสะ ในเมื่อตอนนี้เด็กรับใช้ของศิษย์พี่รอง มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าแล้วต่อให้มันยืมความกล้าของเยี่ยหงอุ๋ยมาก็ยังไม่กล้าคว้าคอห่านขาวมาบีบแล้วเตะสับเท้าสองเท้าอย่างแน่นอน มันลูบแก้มเนียนนุ่มของเด็กรับใช้ตัวน้อยพลาง กล่าวผางทอดถอนใจว่า เด็กดีข้าก็แค่พูดไปเรื่อยเปื่อยเจ้าอย่าเก็บเอามาใส่ใจแล้วก็ไม่ต้องจำไว้ด้วย เด็กรับใช้เบิกตากลมโตรับฟังก่อนพยักหน้าแรงๆแล้ววิ่งไล่ตามห่านขาวไป ห่านขาวตัวนี้วิ่งไล่เจ้าดำไปถึงทะเลสาบผิวกระจกแล้ว ลูกหมาป่าหิมะที่นอนขดตัวแสร้งตายอยู่เมื่อครู่ เมื่อมั่นใจว่าสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวทั้งสองไปไกลลิบแล้วก็ค่อยลุกขึ้นวิ่งหางจุกก้น ไปหลบที่ด้านหลังถังเสี่ยวถังทว่าเพราะได้รับความตระหนกเกินไป แข้งขาจึงอ่อนระทวยยามวิ่งจึงเป๋เป๋ปัดปัดไม่ตรงทางอยู่บ้าง ถังเสี่ยวถังอุ้มมันขึ้นมากอดไว้ลูกหมาป่าหิมะรู้สึกได้ถึงความปลอดภัย จึงยืดคอมองไปทางทะเลสาบเห็นเงาสีดำกับควันสีขาว ไล่ล่ากันอย่างดุเดือดคิดในใจสถานที่นี้แปลกประหลาดยิ่ง แม้แต่ข้าซึ่งมีสายเลือดอันสูงส่งของราชาหมาป่าหิมะและมีพรสวรรค์เหนือกว่าหมาป่าหิมะตัวใดในปฐพีพอมาอยู่ที่นี่กลับคล้ายไม่มีฐานะอันใด น่าเสียดายที่หนิงเฉวียไม่รู้ว่าลูกหมาป่าหิมะกำลังมีความรู้สึกใกล้เคียงกับมัน มิเช่นนั้นมันอาจอุ้มเจ้าเดรัจฉานน้อยขึ้นมากอด แล้วร้องไห้ไปด้วยกันก็ได้ ที่ข้างทะเลสาบเฉินพีพีกับสังสางกำลังยืนรอมันอยู่ พอเห็นหน้าดรุณีน้อยที่เดินมากับหนิงเฉวียได้ชัดถนัดตา เฉินพีผีก็เบิกตากว้างคิดในใจ นี่ไม่ใช่ดรุณีน้อยที่ใช้อกรับการทุบแท่งศิลาหรอกหรือ ไฉนนางจึงขึ้นเขามาได้เล่า ข้าอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วคนนอกที่ขึ้นมาบนนี้นอกจากซังๆของเจ้ากับผู้งามสอนแล้วก็ไม่มีผู้อื่นอีกข้าอยากรู้นักนางเป็นใครในครอบครัวเจ้า นางไม่ใช่คนในครอบครัวข้าเป็นอาจารย์ต่างหากที่อนุญาตให้นางขึ้นมา เฉินผีผียิ่งงุนงงเข้าไปใหญ่มันกวาดตามองดรุณีน้อยอยู่หลายตลบ คิ้วขมวดแน่นเป็นปมถามอย่างสงสัยว่า เป็นอาจารย์ให้ขึ้นมาหรือว่าแม่นางน้อยผู้นี้คือคนในครอบครัวของศิษย์พี่ใหญ่หนิงเสวี่ยเลิกตากล่าวอย่างรำคาญใจ เลิกคาดดาวส่งเดชได้แล้วหากเจ้ารู้ความเป็นมาของนางจะต้องไม่พอใจแน่ เฉินผีผียิ่งบอกดรุณีน้อยก็ยิ่งชื่นชอบกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า นางเป็นแค่ดรุณีน้อยนางหนึ่งจะทำให้ข้าไม่พอใจได้อย่างไร ถังเสี่ยวถางมองหนุ่มน้อยรูปร่างอ้วนตุ๊ตาตรงหน้าแล้วก็นึกถึงคำสนทนาของหนิงเสวี่ยเยี่ยหงหวีอยู่ในทุ่งร้าง ตอนอยู่ในทุ่งร้างพวกมันเอ่ยถึงอัจฉริยะด้านการฝึกฌาน ที่มีนิสัยใจคออุบาทคนหนึ่ง จึงถามอย่างประหลาดใจ เจ้าก็คืออัจฉริยะเหนืออัจฉริยะเจ้าอ้วนที่น่าตายนั่นใช่หรือไม่เฉินผีผีแรกฟังก็พยักหน้าอย่างหลงลำพอง คิดในใจระหว่างสัญจรไปในโลกภายนอกศิษย์น้องเล็กยังไม่ลืมประกาศถึงความเป็นอัจฉริยะของมัน ให้ผู้อื่นรับรู้นับว่าใช้ได้ไม่เลว ขณะกำลังจะยื่นมือไปตบบ่าหนิงเสวี่ยหูก็พลันสะดุดเข้ากับคำว่าเจ้าอ้วนที่น่าตายสีหน้าจึงแปรเปลี่ยนไปในทันทีหนิงเสวี่ยเห็นเช่นนั้นก็รีบกล่าวออกตัว เจ้าอ้วนที่น่าตายเป็นคำพูดของเยี่ยหงอุ๋ยหากเจ้าฟังแล้วไม่พอใจก็เชิญไปอาสมเทพจัดการกับนางเอง เช่นนี้ก็แล้วกันไปเถอะแค่ได้ยินชื่อเฉินผีผีก็รู้สึกหัวสมองพองโตแล้วไหนเลย จะมีความคิดไปเอาเรื่องกับเยี่ยหงอุ๋ยอีกมันเป็นคนฉลาดปราดเปรื่องยิ่งพอเอาวาจาของดรุณีน้อยกับหนิงเสวี่ยมาปฏิปต่อเข้าด้วยกัน ก็รู้ว่าหนิงเสวี่ยต้องได้เจอกับเยี่ยหงอุ๋ยตอนอยู่ในทุ่งร้าง และดรุณีน้อยนี้ก็ต้องอยู่ในเหตุการณ์ด้วยอย่างแน่นอนจึงสรุปออกมาทันที ที่แท้พวกเจ้าก็รู้จักกันในทุ่งร้างหนิงเสวี่ยพยักหน้าเฉินผีผีถามอย่างนึกฉงน แล้วทำไมตอนที่อยู่ประตูเมืองเจ้าถึงไม่พูดออกมาหนิงเสวี่ยตอบตามตรง เพราะข้าไม่อยากให้พวกเจ้ารู้จักกัน เฉินผีผีบอกดวงหน้าเล็กๆแก้มแดงเรื่อๆแววตาใสกระจ่าง และผมเปียยาวถึงเข่าที่แกว่งไกวไปมาของถังเสี่ยวถาง คิดในใจหากแกะไปออกเรือนผมดำครับของนางไม่ทราบว่าจะยาวสยายเต็มแผ่นหลังสวยงามสักเพียงใด คิดแล้วจิตใจก็พลันไหวหวั่นชอบโกรธ นี่คือลักษณะของสตรีที่มันชอบที่สุด มันหันไปถลึงตาใส่หนิงเสวี่ยกลด่าอยู่ในใจรู้ทั้งรู้ว่าข้าชอบสตรีที่มีหน้าตาท่าทางแบบนี้ที่สุด แล้วอยากจะกีดกันไม่ให้ข้าได้รู้จักนี่เจ้าหมายความว่าอย่างไรกันแน่หนิงเสวี่ยคิดในเมื่อจอมปราชญ์ยอมให้ถังเสี่ยวถางเข้ามาในสถานศึกษา ก็ไม่มีความจำเป็นต้องปิดบังฐานะของนางอีกมันเงียบไปอึดใจก่อนกล่าวว่า นางคือน้องสาวของถัง เฉินผีผีรีบพูด อ๋อยินดีที่ได้รู้จักหนิงเฉวียเหลือกตากล่าวเตือนมาอีก อ้างถังทางท่าน อย่างไรเล่า เฉินผีผีงงเป็นไก่ตาแตกไม่รู้ว่าหนิงเฉวียเป็นบ้าอะไรขึ้นมาหนิงเฉวียถอนใจเฮือกกล่าวอย่างอับจนปัญญา ทางของพรรคมารน่ะเฉินผีผีจึงค่อยเข้าใจมันปากอ้าตาค้างยกมือชี้หน้า ถังเสี่ยวถางกลายเป็นคนเบื่อบายไปในทันที จำได้ว่าตอนนั้นเจ้าบอกว่าชอบให้สตรีของตัวเองมีพละกำลังมหาศาลแล้วข้าก็บอกว่าขอให้สตรีที่เจ้าชอบมีพี่ชายที่เก่งกาจทรงพลังที่สุดในปฐพี เห็นทีเจ้าจะได้ทั้งสองอย่างเป็นแน่ แต่ข้าขอเตือนเจ้าเฮียหงอุ๋ยเคยออกปากว่าหากพูดถึงเรื่องการต่อสู้เจ้ายังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของสาวน้อยผู้นี้หนิงเฉวียชะโงกหน้าเข้าไปกระซิบก่อนตบไหล่สหายเป็นเชิงปลอบใจ ถังเสี่ยวถังมาเกิดความสนใจใคร่รู้ในตัวอัจฉริยะที่อ้วนตุตานี้ไม่น้อย นางฉีกยิ้มกว้างพลางแนะนำตัว ข้าถังเสี่ยวถัง เฉินผีผีมองดรุณีพักหมานเงียบๆก่อนกล่าวว่า ข้าเฉินผีผี ถังเสี่ยวถางรู้สึกเหมือนเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนก้มหน้าคิดอยู่ครู่หนึ่งก็โพล่งออกมาว่า ข้าคิดออกแล้วพี่ข้าเคยบอกว่าเจ้าก็คือศิษย์น้องของเย่ซู เฉินผีผีพยักหน้า เป็นข้าเองแม้ว่าจะบอกว่าเต๋ามาแตกต่างดีชั่วไม่ปะปน อารามเต๋าสำนักพักมารมิอาจอยู่ร่วมโลกเดียวกันข้าจึงสมควรกำจัดเจ้าทิ้งเสียตั้งแต่ตอนนี้แต่ในเมื่อที่นี่คือสถานศึกษา แล้วเจ้ายังเป็นคนที่อาจารย์พาเข้ามาฉะนั้นเจ้าวางใจเถิดข้าจะปล่อยเจ้าไปสักครา คิดไม่ถึงถังเสี่ยวถางกลับร่ำร้องว่า ไม่เอาไม่เอาพวกเรามาสู้กันสักตั้งก่อนเธอข้าอยากสู้กับเจ้ามานานแล้ว เฉินผีผีมองนางแล้วก็อดคิดถึงชีวิตในวัยเด็กอันน่าสมเพชของตัวเองไม่ได้ ภาพเด็กหญิงสวมกระโปรงแดงที่ชอบหาเรื่องต่อยตีกับมัน ผุดขึ้นมาในสมองทันทีมันเริ่มไว้อาลัยให้กับตัวเอง ทันใดนั้นเสียงขลุ่ยพลันแว่วมาจากใจกลางหุบเขา ภูเขาลูกนี้ใหญ่โตนักหนิงเฉวียร่ำเรียนอยู่ในสถานศึกษามาได้ระยะหนึ่งแล้วก็จริง แต่อย่างรู้จักสถานที่อยู่เพียงแค่ไม่กี่แห่งกระท่อมหญ้าคาที่ขณะนี้ศิษย์ชั้นสองกำลัง มารวมตัวกันมันเพิ่งจะเคยมาเป็นครั้งแรก กระท่อมหลังนี้กว้างขวางใหญ่โตไม่น้อยใช้แค่เสาและคานประกอบกันเป็นโครง ไร้ซึ่งผนังทั้งสี่ด้านจึงโปร่งโล่งลมถ่ายเทเข้าออกได้สะดวก ดีที่ปลูกอยู่ในที่ราบลุ่มระหว่างหุบเขาอากาศจึงไม่หนาวเย็นสักเท่าไหร่ เพียงแต่หญ้ามุงหลังคาที่มีสีอ่อนจางเหล่านี้ไม่ทราบว่าขนย้ายมาจากที่ใด พื้นเรียบหน้ากระท่อมวางเก้าอี้ไม้ไผ่ไว้แถวหนึ่ง ตอนนี้มีเพียงสังสางกระถังเสี่ยวถางนั่งอยู่ ลูกหมาป่าหิมะที่ได้รับความแตกตื่นเมื่อครู่บัดนี้นอนหมอบอยู่ข้างใต้ หลังเก้าอี้ยังมีเจ้าดามที่กำลังยืนหอบหายใจเสียงดังอยู่อีกตัว เจ้าม้าเกเรตัวนี้ไม่ทราบว่าสลัดหลุดจากการไล่ล่าของห่านขาวได้เมื่อไหร่ จึงรีบโลดแล่นมาหานายหญิงที่มันจัดให้อยู่ในลำดับที่สอง สังสางนั่งมองบุปผาที่เด็ดติดมือมาอย่างเบื่อหน่าย ถังเสี่ยวถางก็นั่งแกว่งเท้าเตะก้อนหินหน้าเก้าอี้เล่นอย่างเบื่อหน่ายเช่นกัน สุดท้ายก็ทนไม่ไหวหันไปแนะนำตัวกับสังสางอย่างยิ้มแย้ม สบายดีเหรอข้าถังเสี่ยวถาง สังสางทักทายกลับ สบายดี เมื่อครู่ข้าได้ยินเจ้าแนะนำตัวแล้ว ถังเสี่ยวถางกล่าวต่อ ข้ามาจากทุ่งร้างกำลังจะเข้าเรียนในสถานศึกษา สังสางกล่าวเสียงเบาขึ้นบ้างว่า ข้าสังสางเป็นสาวใช้ของหนิงเชียมาจาก เมื่อก่อนตอนจะพูดว่าตัวเองมาจากที่ใดนางมักจะรู้สึกลำบากใจอยู่เสมอ ไม่รู้ว่าควรจะเป็นที่ใดดีระหว่างเขามินสารเมืองเว่ย และเขตเหอเป่ยที่หนิงเชียบอกว่าเก็บนางมาได้ แต่ตอนนี้เมื่อรู้แน่ว่าตัวเองเกิดในเมืองฉางอานนางก็ปลอดโปร่งโล่งใจตอบเสียงใสว่า ข้าเป็นชาวฉางอานไม่ได้เตรียมที่จะเข้าเรียนในสถานศึกษา ได้ยินว่าอาสมเทพแห่งซีหลิงต้องการให้ข้าไปเรียนที่นั่นแต่ข้าไม่คิดจะไปดังนั้นจึงไม่รู้ว่าต้องให้ข้าขึ้นเขามาในวันนี้ด้วยทำไม หากเป็นคนอื่นเมื่อได้ยินสังสางเล่าว่าอาสมเทพแห่งซีหลิง ต้องการให้นางไปเรียนที่นั่นเกรงว่าจะต้องไม่เชื่อทั้งยังแอบเย้ยหยันอยู่ในใจ ทว่าถังเสี่ยวถางกลับเลือกที่จะเชื่อโดยไม่ลังเลกล่าวว่า เจ้าคิดถูกแล้วสถานที่อย่างอาสมเทพแห่งซีหลิงนั่นไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก พูดจบนางก็เอียงคอยิ้ม ในเมื่อรู้จักกันแล้วเช่นนั้นพวกเราก็คือสหายกัน สั่งสางดูเหมือนไม่คุ้นเคยกับน้ำใจที่เร่าร้อนเช่นนี้จึงนิ่งเงียบไปชั่วขณะ ก่อนพยักหน้างึกงัก มาถึงตอนนี้ภายในกระท่อมที่ไร้ผนัง ก็แว่วเสียงถกเถียงกันคืน สั่งสางก้มหน้ามองบุปผาในมือตัวเองต่อ ถังเสี่ยวถางมองเข้าไปในกระท่อมกล่าวพึมพำกับตัวเอง หรือสถานศึกษาจะไม่รับคนนิกายหมิงอย่างเราจริงๆจอมปราชญ์กลับมาแล้วคนบนเขาทั้งหมดมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ แม้แต่ผู้งมงายในการอ่านก็หอบตำรามานั่งพิงเสาอ่านด้วยวันนี้ภายในกระท่อมถกเถียงกันด้วยเรื่องสองเรื่อง เรื่องแรกคือเฉินผีผีคัดค้านการรับถังเสี่ยวถางเข้าสถานศึกษาอย่างหัวชนฝา แต่กลับถูกศิษย์พี่รองห้ามปรามเสียงเข้มเรื่องที่สองคือหนิงเสวี่ยตำหนิการกระทำที่ไม่เหมาะสมของตัวเองขณะเมาไม้จากนั้นเมื่อพยายามจะแก้ตัวก็ถูกศิษย์พี่รองห้ามปรามเสียงเข้มอีกเช่นกัน แต่สิ่งที่สร้างความตื่นตะลึงให้กับศิษย์ทั้งหลายจนถึงกับพูดไม่ออกกลับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในเวลาต่อมา จอมปราชญ์กล่าวกับหนิงเสวี่ยว่า เจ้ากับข้าไม่เคยพบหน้ากันมาก่อนแต่ในเมื่อวันนั้นเจ้าสามารถผ่านการทดสอบมากมายหลายอย่างที่ข้าจัดวางไว้ได้ไม่ว่าระหว่างทางจุนโม่กับผีผีจะเล่นลูกไม้อะไรสรุปแล้วเจ้าทำได้สำเร็จดังนั้นข้าจึงต้องรับเจ้าเป็นศิษย์ มิทราบว่าทำไมหนิงเสวี่ยกลับรู้สึกสังหรณ์ใจว่าจะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น การเดินทางไปทุ่งร้างแม้เจ้าจะไม่ได้ทำให้สถานศึกษาขายหน้าสักเท่าใดนัก แต่การต่อสู้ระหว่างเจ้าหลงชี่และเยี่ยหงหวีออกจะเป็นการกระทำที่มุทะลุบุ่มบาม ขาดความสง่าผ่าเผยอยู่บ้างตามความเห็นของข้านิสัยของเจ้าคล้ายจะมีปัญหา ดังนั้นพิธีกราบคารวะข้าเป็นอาจารย์ให้เลื่อนออกไปก่อน ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปทบทวนการกระทำของตัวเองให้ดีถือเสียว่าเป็นการลงโทษเจ้าแล้วกันหนิงเสวี่ยถาม อาจารย์ข้าควรจะทบทวนตัวเองอย่างไร จอมปราชญ์ตอบเสียงราบเรียบ เก็บตัวอยู่ในถ้ำบนหน้าผาเพื่อทบทวนการกระทำคิดได้ทะลุปุโปร่งเมื่อใดค่อยออกมา พอได้ยินอาจารย์ลงโทษศิษย์น้องเล็กด้วยการให้เก็บตัวอยู่ในถ้ำเพื่อทบทวนการกระทำที่ผ่านมา ศิษย์พี่ทั้งหลายก็ถึงกับตกตะลึงอึ้งอั้น หันขวับไปมองอาจารย์การอย่างพร้อมเพรียงไม่เข้าใจว่าท่านผู้เฒ่ามีเหตุผลอะไรจึงตัดสินใจทำเช่นนี้ เพราะพวกมันรู้ดีว่าพอเข้าถ้ำนี้ไปแล้วคิดจะออกมาเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญเพียงไร การลงโทษศิษย์น้องเล็กของอาจารย์เหตุไฉนจึงเข้มงวด หรือพูดได้ว่าโหดเหี้ยมอำมหิตถึงเพียงนี้